แจ่วลกปรอ มาเด้อ แจ่วลกปรอ បុកគ្រឿងកន្តែឡង់ ដាក់អាទូក
มาจากตลาด ไม่ได้ไปเก็บเอง ไม่รู้เก็บที่ไหน มาจากไหน เห็นเขาบอกว่าที่ภูเขา มาจากตลาด ไม่ได้ไปเก็บเอง ไม่รู้ว่าเก็บที่ไหน เห็นที่ตลาดก็เลยซื้อมา